สวัสดีครับ ทักทายสมาชิกแฟนๆ ของอัศวินล้มโต๊ะทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มีข่าวมาอัปเดตกันเหมือนเดิม แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงข่าวฮะ โอ้โห เมื่อวานได้นั่งดูทางด้านของวอลเลย์บอล แต่ว่าเป็นทางด้านของเยาวชน ของทีมชาติไทยของเรามากกว่านะครับ ก็อดคิดถึง สมัยที่อยู่โรงเรียนฮะ แล้วก็เล่นวอลเลย์บอลกับสาวๆ นะครับแหม ตัวมันจะกระทบนิดหนึ่งนะฮะ ใครหมั่นไส้ ก็ตบอัดยัดหน้าไป <laughs> หยอกหยอกนะฮะแม่เขาเล่น วอลเลย์บอลนี่ไปดูสาวเท่านั้นจริงๆ <laughs> ยุคผมนะ ยุคผมนะครับ ข่าวแรก Here we go ไปเป็นที่เรียบร้อย ค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยนั่งติดตามไม่ว่าจะเป็น Twitter หรือจะเป็นทางด้านของ ไอ จี ส่วนตัวแล้วนะ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะฮะ โอ้โห ผู้ตามเยอะเหลือเกิน ก็ Here we go ไปเป็นที่เรียบร้อย background เนี่ยผมดูเป็นทางด้านของ อาร์เซน่อล นะฮะ ก็ วิกเตอร์ กิโอเคเรส ไม่ใช่นะฮะ แต่เป็นทางด้านของคริสเตียน มอสเกรานะครับ ปราการหลังวัย ยี่สิบ ปีจากทางด้านของเจ้าค้างคาวบาเลนเซียฮะ สนนค่าตัวอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ล้านยูโร บวกโบนัส add-on รวมแล้วก็น่าจะไม่เกิน ยี่สิบ ล้านยูโรนะครับ ซึ่งเจ้าตัวจะเซ็นสัญญาระยะยาวกับทางฝั่งของทีม ตัวนักเตะเองเนี่ยก็ยืนยันชัดเจนนะครับว่าอยากย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลเท่านั้น ผมใช้คำว่าเท่านั้นเลยนะ ในขณะที่แฟนๆปืนใหญ่เนี่ยลุ้นให้ทางฝั่งของโรมาโน่เนี่ย เปิดตัวทางฝั่งของวิกตอร์ กิโอเคเรสมากกว่านะครับ คือในรายศูนย์หน้าเนี่ยผมไม่ห่วงแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้อาร์เซนอลเต็มสูบเลย แต่ว่าถือว่าได้ทางฝั่งของดาวรุ่งอย่างมอสเครามานะครับ ผลงานของคริสเตียนมอสเกรากับบาเลนเซียเนี่ยถือว่าโดดเด่นมากๆนะครับ แล้วไฮไลท์ช่วงที่ผ่านมาเท่าที่ผมไปติดตามดูนะ คนนี้นี่มีของที่เดียวนะฮะ ก็จะเป็น backup ให้กับทางซาลิบาไปก่อนนะครับ ไม่งั้นนี่ซาลิบามีโอกาสเจ็บแน่ๆนะครับ ยืนยาวขนาดนี้ก็ต้องมีทางด้านของหนึ่งคนที่จะเข้ามา ยินดีกับแฟนปืนโตด้วยนะครับ คริสเตียนมอสเกราฮะ โอ้โห ช่วงนี้ผมว่าขาดทางด้านของเอเซ่หรือไม่ก็รูดิโก้ แต่ว่ารูดิโก้นี่ผมว่ามองข้ามเลยนะ เอเซ่นี่ถ้าเกิดได้มาอีกตัวนี้ผมว่าปืนใหญ่ปีนี้ ลุ้นแชมป์เลยนะครับ ข่าวที่สองที่ผมหยิบมาฝากฮะ ไปดูทางฝั่งของสาริกาดุงนิวคาสเซิลครับ ประเด็นล่าสุด Official ออกมาว่าพร้อมที่จะล่าตัวทางด้านของอูโก้อิเกติเก้นะฮะศูนย์หน้าจากทางฝั่งของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางฝั่งของอูโก้เองก็มีข่าวกับทางลิเวอร์พูลฮะค่อนข้างหนาหูเลยทีเดียวครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีวงในออกมาว่าทางด้านของอเล็กซานเดอร์อีซักดาวยิงคนสำคัญครับ ก้นมันสงสัยนั่งไม่ติดแล้วฮะ เอ๊ะ จะย้ายไปไหนหรือเปล่า กระแสแรงที่สุดก็น่าจะเป็นสีแดงๆฮะทีมนั่นแหละ อย่างไรก็ตามนะครับ ทางฝั่งของอูโก้อิเกติเก้เองเนี่ยมีมูลค่าประมาณถึง หนึ่งร้อย ล้านยูโร ดังนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่นิวจะดึงตัวมาร่วมทีม แต่ว่านิวเองก็กำลังประสานงานแล้วก็ลองจิ้มๆไปก่อนนะครับ ซึ่งหัวหอกรายนี้เนี่ยก็มีข่าวพัวพันอย่างที่ผมบอกอะก่อนหน้านี้นั่นคือชัดเจนที่สุดเลยนะเครื่องจักรสีแดงลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ไม่มีทีท่าหรือว่าข้อเสนอไปที่ทางฝั่งของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ สถานการณ์นี้ผมว่าติดตามวันต่อวันจริงๆฮะอีซักนี่สมมุตินะ ถ้าย้ายไปอยู่กับต้นสังกัดใหม่สีแดง โอ้โห ผมบอกเลย โหด <laughs> โหดคำเดียวเท่านั้นนะครับ ข่าวสุดท้ายนะครับซัมเมอร์นี้เนี่ย ถ้าจะปล่อยจะปล่อยแค่คนเดียว มีรายงานจากทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดออกมานะครับ หลังจากปิดในส่วนของซีซั่นและจะเริ่มต้นในฤดูกาลใหม่นะครับโทมัสแฟรงค์โยกย้ายไปคุมทางฝั่งของสเปอร์ ทางด้านของคริสเตียนนอร์การ์ดนะครับ ตรงกลางย้ายไปอยู่กับอาร์เซนอลหนึ่งคนที่มีข่าวผมบอกเลยนะเป็นเดือนนะแต่ก็ไม่มาสักทีนะครับเบรนท์ฟอร์ดเองเนี่ยยืนยันว่าจะไม่ขายเอ็มบูโมและยวนวีซ่านะครับทั้งสองคนในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เอ็มบูโมเองเนี่ยที่เรากำลังพูดถึงก็คงมีข่าวที่ชัดเจนที่สุดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ว่าก็ยังตกลงค่าตัวกันไม่ได้นะครับ ฝั่งของโยอันวีซ่าเองเนี่ยตกเป็นข่าวกับทางฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์นิวคาสเซิลและทางฝั่งของนอตติงแฮมฟอเรสต์ ผมว่างานนี้เนี่ย คงต้องติดตามสถานการณ์การซื้อขายของทีมผึ้งน้อยกันต่อนะครับว่าจะปล่อยใครก่อน คือปล่อยนะผมว่าปล่อยแน่ๆฮะแต่จะเป็นเอ็มบูโมหรือโยอันวีซ่ายิ่งนายเก่าไม่อยู่แล้วนี่โอกาสที่ทั้งสองคนจะโยกย้ายต้นสังกัด ผมว่าก็ค่อนข้างสูงนะครับ ขอบคุณทางฝั่งของ Sky Sport กันด้วยฮะ อัปเดตทางด้านของข่าวนี้มานะครับ ข่าวสั้นๆครับหยิบมาฝากกันเป็นประจำทุกวันพูดคุยภาษาฟุตบอล ไม่ว่าจะเป็นช่องทางนี้หรือบ้านหลังเดิมของเราก็เจอกันเป็นประจำทุกวันได้นะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีฮะ ดูบอลให้มีความสุขนะครับ